สวัสดีนักลงทุนนะครับอยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้เราอยู่กันวันพุธนะครับที่หนึ่งกรกฎาคมเลยนะครับสำหรับหัวข้อวันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือลงทุนหุ้นเทคโนโลยีนะครับกับตลาด Nasdaq เออนะครับก็ อย่างนี้นะครับจริงๆแล้วผมมีการเกริ่นคร่าวๆจริงๆเราเรามีการพูดถึง นะครับว่าเออมันจะมี supply จำเป็นแหละนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยนะครับ เอ่อเมื่อเกิดวิกฤตจริงๆเนี่ยนะครับ supply ที่ไม่จำเป็นเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปแล้วก็เหลือแต่สิ่งจำเป็นซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงคิดว่าเออโลกเราทุกวันเนี้ยเทคโนโลยีหลายอย่างอ่ะมันคงเป็นสิ่งจำเป็นไปแล้วล่ะนะครับยกตัวอย่างเช่นเอ่อ Apple Microsoft Amazon Facebook Google ห้าลำดับเนี้ยเป็นห้าหุ้นขนาดใหญ่เลยเพราะถ้าเราพูดถึงตลาด Nasdaq นะครับที่ถูกมองว่าเป็นตลาดเทคโนโลยีนะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่มีแต่หุ้นเทค ทั้งหมดนะครับจริงๆมันก็มีหุ้น อย่างอื่นปะปนบ้างนิดหน่อยอย่างอย่าง Starbucks ก็อยู่ข้างในนะ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะ นะครับคราวนี้ผมก็เลยอยากจะพูดถึงประเด็นนี้นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะพูดถึงประเด็นนี้นะครับ ก็ขออนุญาตขายของสักนิดหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการความรู้นะครับด้านการลงทุนนะครับก็สามารถที่คลิกลิงก์ด้านล่างคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าสำหรับใครที่เพิ่งหัดเล่นหุ้นก็เป็นคอร์สปูพื้นฐานตรงนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมเข้าใจว่าประมาณสักวันที่ เอ่อยี่สิบกรกฎาคมนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะออมเป็นทองคำนะครับจริงๆเดี๋ยวเรามีตัว Product ในส่วนของ efin นะครับเดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกันนะเดี๋ยวแจ้งอัปเดตทีนึงอาจจะมีการเปลี่ยนลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่สนใจเนาะโอเคอย่างอื่นนะครับ ยังไม่มี <laughs> เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับว่าสถานการณ์เบื้องต้นนะพอเราพูดถึงเทปวันพุธอย่างที่บอกนะ character ก็จะแตกต่างจาก วันศุกร์สักนิดนึงนะครับสำหรับคำถามหุ้นรายตัวที่ถามเข้ามาในเคส วันวันศุกร์อ่ะผมพยายามจะไปตอบให้วันศุกร์แต่บางอันที่เกี่ยวข้องผมจะตอบให้ในส่วนของวันพุธแล้วกันนะต้องต้องขออภัยด้วยที่บางครั้งอาจจะไม่ได้ตอบครบทุกคำถามนะอาจจะเลือกบางคำถามมาตอบนะครับพยายามจะให้กระชับเหมือนเดิมเลยพอเราพูดถึง เคสของวันพุธที่พยายามจะพูดเรื่องภาพใหญ่หน่อยนะครับวันนี้ก็เลยไปแตะพวกหุ้นเทคโนโลยีสำหรับใครที่อยากลงทุนกองทุนมันมีกองทุนด้วยแหละอันนี้ก็มีการยกตัวอย่างไม่ไม่ยังไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายใดๆนะทำความรู้ค่อยๆปูความรู้ไปแล้วกันนะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับพอเราพูดถึงใครที่เรียนคลาส Asset Allocation มาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือเราต้องตามกลิ่นค่าเงินไปเราเชื่อว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเอ่อเงินมันไม่ได้หายไปไหนเงินมันแค่ถูกเคลื่อนย้ายเวลาเกิดวิกฤตเนี่ยเงินมันก็แค่ออกจาก supply ที่คิดว่าไม่น่าจะรอดแล้วก็ย้ายไปอยู่ supply ที่มันรอดแล้วก็จำเป็นนะครับซึ่งเราก็จะมีวิธีการวิเคราะห์วิธีการดูนะครับซึ่งในเคสของหุ้น Nasdaq เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอ่ะ คราวนี้มาดูที่ค่าเงินก่อนเลยเพราะงั้นเราต้องตามกินค่าเงินไปตอนนี้ค่าเงินบาทเริ่มชะลอตัวบ้างแล้วนะครับแต่ยังอยู่ในแนวโน้มแข็งค่านะครับในกราฟ week นะก็ชะลอตัวนิดหน่อยสำหรับหนึ่ง week นะครับแต่ในส่วนของยูโรยูโรเริ่มกลับมาอ่อนค่านะครับแล้วถ้าพูดถึงโดยพื้นฐานเศรษฐกิจในยูโรอ่อนแอสุดเนาะ นะครับแล้วก็เยนโอ้โหเยนเนี่ยกลายเป็นว่าทำท่าจะดีจะดีไม่ใช่นะครับอย่างอย่างที่บอกเลยเนาะพอเราพูดใครที่ดูตราสารหนี้ไปด้วยเดี๋ยววันนี้มาขยายตอบคำถามคนที่ถามเรื่องตราสารหนี้เข้ามาด้วยก็จะเข้าใจว่าเออจริงๆแล้วเงินเยนก็ เงินบาทไทยจะแข็งค่าเทียบกับเงินเยนก็ไม่แปลกเพราะตราสารหนี้มันอันตรายเนาะ แต่ว่าทองคำถ้าจริงๆแล้ว เป็นทองในในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้ new high นะแต่ถ้าเกิดเป็นทองคำโลกตอนนี้ new high เนาะเออนะก็อย่างที่เราบอกนะครับถ้าเราป้องกันการติดกับดักสภาพคล่องผมว่าการที่เราแบ่งกำไรหรือแบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับมาปกป้องความเสี่ยงโดยการถือทองคำน่าจะเป็นสิ่งดีเพราะว่า รัฐบาลทั่วโลกเนี่ยนะครับรัฐบาลหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยสะสมทองคำสูงสุดในรอบห้าสิบปีเลยทีเดียวนะครับเพราะงั้นต้องบอกงี้ก่อนโดยทิศทางค่าเงินบาทพร้อมกับแนวโน้มการเกินดุลการค้าของประเทศไทยแนวโน้มประเทศไทยยังน่าจะแข็งค่าขึ้นไปอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งจริงๆถ้าเทียบสกุลจริงๆแล้ว บาทเทียบยูโรกับบาทเทียบเจแปนเนี่ยถ้าเราดูดูโดยพื้นฐานนะคิดว่ายังสู้ประเทศไทยไม่ได้พูดถึงความปลอดภัยเนาะ แต่ สิ่งที่เราต้องมาดูอีกอันหนึ่งเราดูค่าเงินแล้วนะครับ ก็อยากให้ดูในเรื่องของทองสักนิดหนึ่งเพราะว่าเราติดตามทองกันเนี่ยอันนี้ก็คือให้ดูทองเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นทองไทยกราฟเนี่ยยังไม่ได้ new high นะยังไม่เกิน สองหมื่นเจ็ดพัน นะตอนนี้ สองหมื่นหกพันสามร้อยสิบ นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นทองโลกเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญแล้วเห็นไหม new high ไปเลยเห็นไหม break high ไปแล้วพอดีเงินบาทมันแข็งค่าสวนนะครับซึ่งโดยต่างชาติเนี่ยเล่น Gold Future ก็ยังถือ long เยอะนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับสถาบันเนี่ยก็ยังถือค่อนไปทาง long เยอะนะไม่ได้ซื้อเพิ่ม งั้นโดยแนวโน้มอย่างที่บอกนะครับก็ยังอยู่ในช่วง คิดว่าทองคำยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าโดยกราฟเทคนิคก็ทองคำก็ชัดเจนนะยังมีโอกาส ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าลดลงอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับก็อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนนะครับอ่าแล้วก็สำหรับ ทองไทยนะครับก็เป็นสัญญาณซื้อมาหลายวันแล้วล่ะนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเดือนมิถุนายนนะก็เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็กราฟยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับงั้นทองคำก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นไปนะครับแล้วเราก็มาพูดถึงตัว อ่าขออนุญาต อ่า บี ดี ไอ สักนิดนึงนะครับอยากให้ดูค่าระวางเรือสักนิดนึงนะครับก็มีการอัปเดตกันสักนิดนึงค่าระวางเรือยังปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะ ก็อย่างที่บอกครับน่าจะมี supply คือเนื่องจากตอนนี้ผมเข้าใจว่าระบบการขนส่งอ่ะ น่าจะกลับมาดีขึ้นนะครับพวกระบบโลจิสติกต่างๆแต่ในขณะที่ช่วงที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าธุรกิจที่ขาดกระแสเงินสดเนี่ยนะผมว่า supply ตายไปพอสมควรแล้วซึ่งจริงๆเป็นเรื่องดีผมเคยบอกแล้วว่าถ้า ดีต่อระบบ เศรษฐกิจหมายความว่าถ้าเกิดว่า supply ตายไปเนี่ยคู่แข่งมันก็จะเหลือน้อยรายนะครับเสร็จแล้วทุกอย่างมันจะสมดุลไอ้คนที่ อดทนมีความมีพลังป้องกันสูงกว่าเขาจะรอดพอรอดแล้วเนี่ยเขาจะเข้าสู่ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวเขาก็จะเก็บเกี่ยวไปนะครับแต่เพียงแค่ว่า ปัญหามันจะไม่ได้หายไปทันทีเพราะมันจะมีเรื่องของคนตกงานแต่มันจะมีธุรกิจที่เริ่มเห็นแววว่าเขาอยู่รอดได้แล้วอ่านึกออกไหมก็คือ supply จำเป็นเนี่ยก็กลับมานะครับเพราะงั้นไอ้กลุ่มเนี่ยค่าระวางเรือทำให้เราเห็นเลยเออเฮ้ย กลุ่มขนส่งก็เริ่มมานะแต่จะถึงระดับที่มันมีกำไรหรือยังก็ต้องติดตามผลประกอบการเรื่อยๆนะครับ อีกอันนึงเลยนะครับก็คือเอ่อราคาน้ำมัน ซึ่งราคาน้ำมันก็ถ้าเราพูดถึงในมุมกราฟเทคนิคแบบกราฟ day เนี่ยต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงแบบไม่ใช่แนวโน้มขาขึ้นแล้วล่ะก็ยังถือว่าเป็น sideway down อยู่นะครับแต่ในกราฟ week เนี่ยก็ถือว่าเป็น rebound เพื่อลงต่อก็สามสิบเก้าเหรียญเนี่ยก็ยังเป็น rebound เพื่อลงต่อยังไม่ได้บอกว่าจะเป็นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ แต่โดยเทรนระยะยาวพวกเราก็คงจะเข้าใจได้ไม่ยากว่าจริงๆแล้ว ตัวตัวราคาน้ำมันอ่ะคงไม่น่าจะกลับไปสูงระดับนี้นะครับเพราะจริงๆวันศุกร์เนี่ยมีเคสคนที่ถามหุ้นท็อปหุ้นบาฟเข้ามาด้วยนะครับอ่านะครับซึ่งผมเข้าใจว่าอย่างที่บอกนะครับบริษัทพวกนี้ก็คงจะมีการขาดทุนสต็อก ลดลงเพราะว่าราคาน้ำมันดีดขึ้นนะครับแต่ถามว่าด้วยค่าการกลั่นนู่นนี่นั่นจะกลับมากำไรเยอะๆเลยคงไม่ อ่านะครับส่วนถามว่าจะต้อง ขายไหมเอาแบบสั้นๆเลยก็คือว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเงินเย็นอย่างเงี้ยจริงๆก็ยังยังไม่ต้องรีบร้อนขายก็ได้นะครับเออ แต่เพียงแค่ว่ามันจะต้องรอนานก็คือหุ้นพวกนี้มันก็ไม่ได้เจ๊งไม่ได้อะไรหรอกครับหุ้นหลายๆตัวก็ต้องบอกว่า character ก็เป็นแบบนี้แต่ ผมว่าแต่ละคนมันคิดเรื่องของการขาดทุนเวลาไม่ไม่เหมือนกันอ่ะบางคนก็ทนไม่ได้นะว่าถือนานๆอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนอ่ะขึ้นอยู่กับเป้าหมายการลงทุนนะครับโอเค อ่ะ คราวนี้นะครับเราได้ค่าเงินและทองคำและนะครับแล้วก็ค่าระวางเรือและอ่าคราวนี้สิ่งที่สำคัญอีกอันนึงผมอยากให้ไปดูตรงนี้นะครับจริงๆผมอัปเดตตลาดตราสารหนี้สักหน่อยนึงดีกว่านะครับซึ่งมีความสำคัญเราต้องติดตามตลาดตราสารหนี้เรื่อยๆนะครับ มาขยาย ข้อมูลนิดนึงก่อนให้ดูตราสารหนี้นะครับซึ่งจริงๆพอดูค่าเงินแล้วอันนี้อัปเดตคราวที่แล้วผมพูดแต่ว่ายังไม่ได้ให้ดูข้อมูลให้ดูข้อมูลที่ผมเก็บไว้ในช่วงสี่ปีนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ จริงๆต่างชาติเนี่ยขายหุ้นไทยไปนานแล้วล่ะนะครับตั้งแต่ปีหกสิบจริงๆห้าเก้าก็ขายมาแล้วถูกไหมห้าเก้าแล้วก็หกสิบ หกสิบเอ็ดซึ่งจริงๆขายตลาดหุ้นไทยเนี่ยเยอะมากแต่เราจะเห็นว่าปีหกสิบ หกสิบเอ็ดเนี่ยต่างชาติเนี่ยซื้อตราสารหนี้ไทยเยอะ สองแสน ล้าน สามแสน เอ่อรวมกับปีหกสิบเอ็ดซื้ออีก แสนสามหมื่น กว่าล้านรวมกันเนี่ยก็ประมาณสัก สามแสนสี่ สามแสนห้า แต่ว่าปีหกสิบสองเนี่ยขายไป แปดหมื่นห้าพัน ล้านนะครับแล้วก็ปีหกสิบสามตัวนี้ห้าเดือนเนี่ยขายไป แสนสามหมื่น กว่าล้านแล้ว ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมแปลกใจอย่างอย่างที่เราคุยกันในเคสวันพุธที่แล้วแหละว่าจริงๆเฮ้ยจริงๆแล้วเงินบาทไทยแข็งค่านะครับแล้วก็ตราสารหนี้ไทยเนี่ยให้ดอกเบี้ยที่สูงกว่าซึ่งโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าคนที่แค่ย้ายเงินน่ะจากเงิน ยู เอส ดอลลาร์มาถือเงินบาทไทยหนึ่งเลยนะกำไรกำไรอัตราแลกเปลี่ยนอันที่สองคือ เข้ามาแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แค่ เปลี่ยนแลกเงินไว้เพื่อความปลอดภัยเฉยเอาเงินเนี่ยไปซื้อตราสารหนี้ต่อเนี่ย คุณจะได้กำไร ดอกเบี้ยอีก สองเด้งนะ ซึ่งกำไรสองเด้งเนี่ยยังไม่จูงใจพอให้ต่างชาติอะ เอาเงินค้างไว้อยู่ในประเทศไทยแสดงว่าลึกๆจริงๆแล้วอ่ะมันคงมีความเสี่ยงบางอย่างที่ต่างชาติมองว่าประเทศไทยยังมีความเสี่ยงบางอย่างซึ่งเขารู้สึกว่า เอ่อยังให้ผลตอบแทนไม่คุ้มความเสี่ยงซึ่งผมเคยบอกว่าโดยธรรมชาติเนี่ยเงินมันไม่ได้ไหลไปในที่ที่ให้ผลตอบแทนมาก ที่สุดหรอกเห็นไหมไอ้ไอ้คำพูดเนี้ยมันเกือบครบแล้วแต่มันยังไม่ครบจริงๆแล้วเงินมันจะต้องไหลไปในที่ที่ให้ผลตอบแทนคุ้มความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องรีวิวก็คือรีวิวตลาดตราสารหนี้ คราวนี้พอเราจะรีวิวตลาดตราสารหนี้เนี่ยมันก็มีคำถามที่คนถามเข้ามาในเคสวันพุธนะครับว่าเอ้ยทำไมตราสารหนี้เนี่ยดอกเบี้ยลดลงถึงถูกมองว่าถูกซื้อแล้วก็ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นถึงมองว่าถูกขายผมยกตัวอย่างแบบอันนี้นะผมเป็นการยกตัวอย่างเองนะสมมติถ้าตราสารหนี้เนี่ยเขามีการขายกันอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปซื้อมาหนึ่งร้อยบาท เราถือจนครบกำหนดอย่างเงี้ยรวมดอกเบี้ยจ่ายเลยเนี่ยมันจะมีมูลค่าหนึ่งร้อยห้าบาทเท่ากับเราได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม คราวนี้สมมตินะว่ามีนักลงทุนที่กลัวและเขาต้องการขายตราสารหนี้เนี้ย ให้ได้เลยตอนเนี้ยก็มีคนรอปรากฏว่ามีคนรอซื้ออยู่ที่เก้าสิบแปดบาทแต่เขากลัวความเสี่ยงไงเขาคิดว่า เออผมย้ำอย่างนี้ก่อนนะพื้นฐานเนี่ยข้อมูลที่ผมดูเป็นพันธบัตรรัฐบาลซึ่งก็คือความน่าเชื่อถือหรือเป็นตัวแทนความมั่นมั่นคงของประเทศนั้น ถ้าเกิดเรากลัวว่าประเทศนั้นน่ะน่าจะฐานะทางการเงินน่าจะลำบากเศรษฐกิจน่าจะแย่ ไอ้ความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยเขาจะมีเงินจ่ายดอกเบี้ยเราไหมวะแล้วจริงๆให้ดอกเบี้ยสูงเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเจ๊งไหม ถ้าเราไปดูผลตอบแทนของประเทศที่เกิดวิกฤตเนี่ยจริงๆให้ดอกเบี้ยสูงกว่านี้เยอะนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ หลายเปอร์เซ็นต์เลยซึ่งเราก็คิดว่าเออเขาจะมีเงินจ่ายไหมนะ นึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีบางคนที่กลัว ดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยอาจจะไม่คุ้มกับความเสี่ยงเขาก็เลยขายเนี่ยเขาซื้อมาหนึ่งร้อยบาทปรากฏว่าเขาขายตราสารหนี้นี้ไปเก้าสิบแปดบาทโดยไม่โดยไม่รอถือจนครบกำหนดอ่ะ ถ้าถือจนครบกำหนดเนี่ยนะครับเขาจะได้ผลตอบแทนหนึ่งร้อยห้าบาทคราวนี้ปรากฏว่าเขาขาย ไปอยู่แค่เก้าสิบแปดบาทเท่ากับตอนนี้ถ้าคนที่ซื้อไปนะเขาซื้อเก้าสิบแปดบาทเขาถือครบกำหนดอ่ะเขาได้หนึ่งร้อยห้าบาทเท่ากับผลตอบแทนตอนนี้มากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่คนขายยอมขาดทุนสองบาทนะ อ่าแต่ตอนนี้ถ้าถือจนครบเนี่ยได้ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปดูกราฟที่ผมให้เราดูเนี่ยมันก็จะเป็นยิวมันก็จะแบบสูงขึ้น อ่ะคราวนี้ก็กลับมาดูนะครับ ยกตัวอย่างกลับมาที่เอ่อ อ่ะอย่างพันธบัตรสหรัฐอย่างเงี้ยอันนี้คือผลตอบแทนเป็นยิว สังเกตว่าเนี่ยผลตอบแทนเขาจาก สอง สองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับแล้วเขาก็เนี่ยลดลงมาจนเหลือต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะเข้าข่ายอีกเคสหนึ่งก็คืออย่างนี้ นักลงทุนกลัวว่าอนาคตดอกเบี้ยจะต่ำกว่านี้จึงรีบซื้อตราสารหนี้ A ให้ได้เลยตอนนี้คือปรากฏว่ามีคนรอขายที่หนึ่งร้อยสองบาท คนเนี้ยใจร้อนเขาซื้อเลยหนึ่งร้อยสองบาท แต่ถ้าเขาถือครบกำหนดอ่ะเขาได้แค่หนึ่งร้อยห้าบาทนะเท่ากับผลตอบแทนก็ลดลงเหลือประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเพราะฉะนั้นผลตอบแทนมันจะลง เพราะฉะนั้นไอ้กราฟที่ผมให้ดูตัวนี้มันก็คือดอกเบี้ยเนี่ยจาก สองเปอร์เซ็นต์ กว่าลงเหลือไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรครับแสดงว่าตราสารหนี้เนี่ยมันถูกกันแย่งกันซื้อถูกไหมถูกแย่งกันซื้อคือคนอ่ะให้ราคาเขามากขึ้นโดยที่เขาก็คาดการณ์กันว่าดอกเบี้ยอนาคตน่าจะลดลง ดอกเบี้ยอนาคตหน้าน่าจะลดลงถ้าเรา ซื้อตอนเนี้ยมันยังได้ดอกเบี้ยเยอะกว่าอนาคตถ้าเกิดว่ารอ อนาคตดอกเบี้ยมันอาจจะลดลงไปอีกเรื่อยๆเพราะงั้นซื้อตอนนี้เลยดีกว่า อ่าอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับหลักการคิดเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยเวลาตราสารหนี้เนี่ยเขาลดลงแบบเนี้ยเราก็อย่างน้อยเนี่ยที่สุดเนี่ยเรารู้สึกว่าตราสารหนี้เขาถูกซื้อเราก็ยังรู้สึกว่าโอเคนะหนึ่งเลยคือเงินเนี่ยยังไม่ได้ไหลออกจากสกุลเงินนั้นหรอกเพราะว่าตราสารหนี้มันยังไม่ได้ขายเพราะว่าตราสารหนี้เนี่ยมันให้ผลตอบแทนน้อยพอให้ผลตอบแทนน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าเก็งค่าเงินพลาดเนี่ยแป๊บเดียวขาดทุนแล้วนะเพราะว่าสมมติให้ผลตอบแทนแค่ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับขาดทุนค่าเงิน สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยไม่คุ้มแล้วถูกไหมงั้นตราสารตลาดตราสารหนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์กับค่าเงินเลยโดยพอพอสมควรถ้าจะเล่นนะนะ ถ้าจะเล่นตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับเพราะว่ามันเนี่ยมันจะขาดทุนง่ายเพราะผลตอบแทนมันน้อยเพราะฉะนั้นมันต้องเก็งค่าเงินถูกอ่านะครับ คราวนี้ในขณะที่แตกต่างไหมกราฟนี่แตกต่างเลยเมื่อกี้เราดูสหรัฐเนี่ยปรากฏว่า ตราสารหนี้เนี่ยเขารู้สึกว่ายังทรงๆตัวแต่ตราสารหนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นถูกขายจากดอกเบี้ยติดลบเนี่ยดอกเบี้ยสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีคนถามเข้ามานะครับบอกว่าเออจริงๆแล้วก็ยอมรับว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพึ่งพาอุตสาหกรรมรถยนต์และปัจจุบันนะคือเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยถูกซัมซุงแย่งไปแล้วนะครับ ก็พออุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยตอนนี้นะครับก็ เป็นอุตสาหกรรมหลักที่พออยู่ได้แต่อนาคตก็ถูก เผชิญความเสี่ยงดีกว่าเพราะว่ารถไฟฟ้าก็จะมาก็ต้องมาดูว่าเขาจะปรับตัวยังไงแต่ตอนนี้เราจะเห็นข้อมูลคือว่าถ้าเกิดว่าโควิดลงเนี่ยยอดขายรถยนต์เนี่ยหายไป ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็สะเทือนความน่าเชื่อถือความมั่นคงของประเทศนี้ก็ลดลงเพราะว่าหนี้เขาสูงขึ้น ก็ไม่แปลกนะครับที่ที่ตราสารหนี้เขาจะจะถูกขายบางส่วนอ่าแน่นอนแหละซึ่งการที่สังเกตไหมพอค่าเงิน พอพันธบัตรเขาถูกขายเนี่ยมันก็จะเป็นมันก็จะมีความสัมพันธ์กับค่าเงิน คือค่าเงินเยนน่ะมันก็อ่อนค่าไปด้วยเพราะว่าถ้าเทียบกับเงินบาทไทยเห็นไหมครับอ่าก็คือใช้เงินบาทไทยน้อยลงในการแลกหนึ่งร้อยเยนอ่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่างั้นเราก็จะรู้ว่าเออเฮ้ย ถ้าโดย fundamental ปกติอ่ะเวลาเราลงทุนก็หุ้นหุ้นราคาหุ้นกับปัจจัยพื้นฐานมันก็เหมือนกันถูกไหมระยะสั้นมันก็ผลผันผวนตามตาม demand supply ที่เข้ามาเก็งกำไรแต่ระยะยาวมันจะเป็นไปตาม fundamental นั่นแหละแล้วแต่ว่าช้าหรือเร็วแค่ไหน อ่า เอ่อ fundamental ของญี่ปุ่นเนี่ยก็เสียเปรียบไทยก็ไม่แปลกแล้วครับพอไทยเทียบกับเยนสุดท้ายแล้วไทยจะได้เปรียบกว่าอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอ่อตราสารหนี้ไทยก็ทรงๆอ่าเห็นไหมกราฟก็ทรงๆนะครับ อ่า เยอรมันอ่าก็ ทรงๆเหมือนกันแต่ว่าญี่ปุ่นจะดูโหดร้ายกว่านะครับอ่ะอันนี้ก็อัปเดตแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าจะอัปเดตก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆย้ำเหมือนเดิมจริงๆผมคิดว่า ญี่ปุ่นกับยุโรปเนี่ยก็โดย fundamental เนี่ยยังไม่ค่อยปลอดภัยเพราะงั้น เงินการที่เอาเงินอยู่ในสกุลเงินบาทอ่ะน่าน่าจะปลอดภัยกว่าแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วว่าเออเราก็ต้องป้องกันความเสี่ยงไว้ด้วยเพราะว่า เงินของต่างชาติเขาก็ยังไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสกุลเงินบาทอ่ะก็เพราะว่าไม่ได้ซื้อตราสารหนี้ด้วยแล้วก็ยังไหลออกจากตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตราสารหนี้ด้วยเหมือนจะถอนออกให้หมดอ่ะไม่รู้ไม่รู้ว่าอะไรกันแน่ เราเองก็ต้องป้องกันความเสี่ยงไว้ด้วยถูกไหมครับเพราะว่า สิ่งที่ตื่นเต้นของเอ่อรัฐบาลไทยช่วงนี้ก็คือเราจะรู้ได้เลยว่าเดี๋ยวไตรมาสสามเนี่ยมันจะมีคนที่ตกงานแล้วไม่ได้ ไม่ได้กลับมาทำงานหรอกแล้วก็ มาตรการช่วยเหลือต่างๆที่หมดมิถุนาหมดกรกฎาเนี่ยมันก็จะทำให้หนี้เสียเนี่ยมีโอกาสสูงขึ้น ซึ่งถ้าหนี้เสียสูงขึ้นเดี๋ยวหุ้นที่เกี่ยวกับการบริโภคภายในประเทศจะเริ่มแย่นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความเสี่ยงรวมๆอ่ะโดยรวมอยู่ยังยังตื่นเต้นถ้าถามว่าประเทศไทยก็ยังตื่นเต้นและ และเล่าไปกว่านั้นพอเราไปดูภาคส่งออกเราดูเคสวันวันวันศุกร์ใช่ไหม เราจะเห็นว่าฟู้ดมันโตนะแต่จริงๆประเทศไทยเนี่ยส่งออกเยอะสุดจริงๆเบอร์หนึ่งคือรถชิ้นส่วนยานยนต์ ซึ่งกลายเป็นว่ายานยนต์เนี่ยทั่วโลกมันขายลดลง ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เพราะฉะนั้นประเทศไทยมันก็ต้องระยะสั้นมันก็เลยสะเทือนไปด้วยเลย จี ดี พี เราเลยติดติดลบค่อนข้างหนักไงแล้วก็ถูกคาดการณ์ว่าส่งออกจะติดลบค่อนข้างหนักเพราะว่าเราพึ่งพาพวกนี้ รวมไปถึงเราก็ยังพึ่งพาพวกเอ่อ พวกธุรกิจบิโตถูกไหมครับอ่าน้ำมันน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยเราก็ส่งออกเยอะนะครับแล้วก็ เอ่อพวกเมสพลาสติกที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นโดนหมดเลยเพราะว่า แต่ก่อนมันเหมือนเป็นเจนนะครับเพราะว่าโลกเราเนี่ยก่อนหน้านี้มันมันเราถูกขับเคลื่อนโดยอุตสาหกรรมอ่ะประเทศไทยพึ่งพาพวก พลังงานพึ่งพาพวกชิ้นส่วนยานยนต์แต่ตอนนี้โครงสร้าง ประเทศเกี่ยวกับส่งออกเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วเพราะว่ามันเริ่มไม่ตามเทรนด์โลก นะครับก็มาสอดคล้องกันครับกับหัวข้อที่เราจะพูดถึงก็คือว่า <laughs> Nasdaq เนี่ยแหละ นะอันนี้ก็ให้ดูเลยก็อย่างที่บอกว่าหุ้นเทคโนโลยีระดับโลกซึ่งซึ่งผมก็เกริ่นไปแล้วว่าเฮ้ย ไอ้หุ้นเนี่ยผมให้ดูนะจริงๆ Nasdaq ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยจริงๆผมเอ่อ Nasdaq หนึ่งร้อยนะครับก็คือบริษัทร้อยตัวแหละชั้นนำที่อยู่ใน Nasdaq ผมนึกถึงคล้ายๆหุ้นเซ็ตห้าสิบสำหรับใครที่เล่นหุ้นเนาะก็จะมีการจัดลำดับหุ้นห้าสิบตัวที่ หลากหลายนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติผ่าน นะครับก็มายกตัวอย่างเช่น Apple Microsoft Google Amazon Facebook Tesla Netflix Booking eBay Adobe Intel Zoom โอ้พวกนี้เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งพวกนี้เวลาเราลงทุนถ้าเราเคยได้ยินพวกเอ่อ passive fund ผ่านการลงทุนผ่าน อี ที เอฟ อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะ นะครับซึ่งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปซื้อหุ้นพวกนี้รายตัวก็ได้นะเราสามารถซื้อผ่านกองทุนก็ได้ง่าย นะครับซึ่งเราก็จัดการในเมืองไทยเลยเอางี้ดีกว่าไม่ต้องยุ่งยากแต่ว่ายอมเสียค่าฟรีสักนิดนึงนะครับแลกเปลี่ยนกับ ความยุ่งยากบางอย่างแล้วก็การที่เราจะต้องลง detail ลึกๆบางอย่างเราอาจจะไม่จำเป็นต้องลง detail ลึกๆบางอย่างคือผมเชื่อว่าเวลาเราเล่นหุ้นไทยเราก็จะดูค่อนข้างละเอียด แต่ว่าผมแนะนำว่าเวลาเราเล่นหุ้นต่างประเทศเวลาเราพูดถึงการลงทุนแบบพวก hedge fund เนี่ยจริงๆเราเราจะมองดูเป็นกรุ๊ปลงพวก อี ที เอฟ ดูเป็นโครงสร้างประเทศดูเป็นเทรนใหญ่ๆอะครับเสร็จแล้วก็มอบหมายให้หน้าที่ผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขา select พวก fundamental แบบจ๋าๆจะดีกว่า นะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแตกต่างได้แต่บังเอิญว่าไอ้หุ้นเทคโนโลยีระดับโลกพวกนี้มันถูกซื้อขายที่ พี อี สูงมากเรียกง่ายๆว่ามันเป็นกลุ่มกลุ่ม growth stock ประเภทหนึ่งซึ่งถูกคาดการณ์ว่าอนาคตมันจะโตมากๆก่อนหน้านี้ผมจะพยายามจะให้พวกเราสนใจหุ้นที่มันค่อนข้างที่จะ conservative มากๆเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยพื้นฐานปัจจัยสี่เช่นไฟฟ้าประปาของกิน ยารักษาโรคอะไรที่มัน basic ซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันมันปลอดภัยอยู่ได้แน่นอนแต่ในขณะเดียวกันผมบอกว่าเวลาเราพูดถึงพอร์ตที่มันกระจายความเสี่ยง ซึ่งไอหัวข้อสำหรับวันนี้จริงๆเนี่ยเราพยายามจะพูดถึงการบริหารความเสี่ยงสินทรัพย์หลากหลายประเภท ซึ่งจริงๆอย่างที่บอกนะเราต้องมีเงินสดเนาะ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องมีสินทรัพย์ที่อนาคตมูลค่าจะเพิ่มขึ้นเราต้องมีสินทรัพย์ที่มองว่ามันจะแย่ลงในขณะเดียวกันน่ะมันก็ต้องมีสินทรัพย์ทางเลือกที่มีโอกาสนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คล้ายกับการซื้อประกันน่ะถ้าถูกขึ้นมาก็ได้เยอะ อารมณ์ประมาณนี้ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยจริงๆแล้วเราจะลงทุนแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เองนั่นหมายความว่าไอ้หุ้นเทคโนโลยีเนี่ยเนื่องจากว่ามันก็ถูกคาดหวังคาดการไว้ คือ พี อี ค่อนข้างจะสูงผมผมให้ดูอย่างนี้ ให้ดูมาดูกันนะครับ อันนี้คือผมเรียงตามพวกนี้คือขาดทุนนะไม่มีไม่มี พี อี ช่องนี้ไม่มี พี อี เลยอย่าง Tesla อะไรเงี้ยอย่างเห็นไหมยังขาดทุนอยู่เลยอะแต่ Market Cap ใหญ่มาก อ่าแต่ถ้าเราไปดูอย่างพวกอย่าง Intel เงี้ยมันก็แบบ เป็น ซี พี ยู เนาะมันก็แบบ พี อี สิบเอ็ด เท่าก็ไม่แพงแต่เราไปดูที่แพงที่สุดในใน Nasdaq หนึ่งร้อย ดีกว่าหุ้น Zoom Zoom Video พี อี หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง เท่าเออเห็นไหมโหดไหม หนึ่งพันสี่ร้อย เท่า Dexcom สองร้อย กว่าเท่าอ่ะสมมติว่าไอ อ่าไปดูก็มีนะร้อยกว่าเท่านะ เจ ดี ดอท คอม เห็นนะเอ่อ Netflix เงี้ย พี อี เก้าสิบเจ็ด เท่าอย่างเงี้ย คือมันก็มีโหดๆนะ พี อี อ่ะเออแต่สมมุติว่าเป็นแบบพวกชั้นนำที่เรา Adobe ห้าสิบเจ็ด เท่า มันก็จะมีแบบ Microsoft สามสิบห้า เท่านะเออเห็นไหมพอเป็นแบรนด์เนมหน่อย Facebook พี อี สามสิบสอง เท่าที่มีประเด็นดราม่าอยู่ช่วงนี้นะ Hate Speech นะ อ่าเห็นไหม มีอะไรอีกอ่ะอ่าเอา Alphabet อ่ะ Type A กับ Type C นะ พี อี ประมาณยี่สิบแปด เท่าอ่า Google Google Apple พี อี ยี่สิบแปด เท่าอ่าเห็นไหม Starbucks อ่า พี อี ยี่สิบหก เท่าอ่าให้ดูเนาะ เอาก็ไปดูเองแล้วกันแต่ว่าโดยคร่าวๆนะครับอ่าคราวนี้เวลาเราวิเคราะห์ว่าเงินไหลไปไหนเนี่ยทำไมเราถึงพูดอย่างนี้คือจริงๆเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วตลาดถ้าเอาตรงๆคือเงินไหลออกจากตลาดหุ้นไทยแล้วจริงๆอ่ะเงินต่างชาติเราอาจจะมีความรู้สึกว่า พี่เงินต่างชาติมันไม่สำคัญสำหรับประเทศไทยแล้วหรอมั้งก็ก็ยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีสำคัญน้อยลง แต่มันก็สะท้อนว่าเงินไหลไปไหนผมบอกว่าเงินไม่ได้หายไปไหนหรอกเงินแค่ถูกเคลื่อนย้ายมันก็จะมีสินทรัพย์ที่ถูกขายเพราะว่าเงินมันไหลออกถูกไหมครับในขณะเดียวกันมันก็มีสินทรัพย์ที่เงินไหลเข้า ซึ่งพอเรามาดูดัชนี Nasdaq หนึ่งร้อยเนี่ยปรากฏว่าเห็นไหมอันนี้คือกราฟรายเดือนนะราคา New High ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า คือเงินมันก็หาที่ไปอ่ะแล้วมันก็ไปตามสิ่งที่คิดว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปทางในในทางไหนเพราะว่าเราอยู่ในยุคเปลี่ยนถ่ายเราต้องยอมรับว่ามันเหมือนกับยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยครับจากยุคเกษตรกรรมเป็นยุคอุตสาหกรรมยุคอุตสาหกรรมเป็นยุค ดอท เน็ต ใช่ไหมครับปี สองพัน เป็นยุคที่เราเรียนรู้เรื่องอินเทอร์เน็ตแต่ตอนนี้มันจะเปลี่ยนจากอินเทอร์เน็ตอ่ะมันไม่ใช่แค่อินเทอร์เน็ตแล้วมันจะเป็นยุคดิจิตอลอ่ะมันจะเป็นอีกยุคนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เห็นว่าเฮ้ยราคามันเข้าอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องดูพวกข้อมูล เอ็น วี ดี อาร์ ดูอะไรเงี้ยแต่โดยธรรมชาติถ้าเราดูตอนนี้เราก็ยอมรับว่า Nasdaq เนี่ยถูกคาดหวังเหมือนกัน แล้วคราวนี้ถ้าเราพูดถึงกองทุนผมยกตัวอย่างนะมันจริงมันก็มีหลายกองแต่กองนี้อยู่มานานหน่อยก็จะเป็นของกสิกรอย่างเงี้ย อ่าปันผลปีละสี่ครั้งอย่างเงี้ยครับเนี่ยปันผลทุกกุมภาพฤษภาสิงหาพฤศจิกาของทุกปีจ่ายปันผลปีนึงไม่เกินสี่ครั้งราคาอยู่ประมาณนี้นะ เปิดมานานแล้วล่ะแต่ว่าผมจะให้ดูอย่างนี้ทำไมเอ่อ ก็สำหรับใครที่เราคิดเออเราไม่ได้เล่นหุ้นเราก็ลงทุนผ่านกองทุนก็ได้ อันนี้ก็ลักษณะมันจะเป็นเหมือน อี ที เอฟ นะจริงๆที่เขาซื้อนะครับก็ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยหน่อยเห็นไหมเขาก็บอกเลยว่าเขาอยู่ซีรีส์วันนะเออ ค่อนข้างอยู่นี่ครับแต่ที่ผมชอบ ประมาณนี้ คือกองเนี้ยป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือคือผมจะบอกว่าการที่เราไปลงทุนในพวกต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อถ้าจะให้ดีเราเราต้องป้องกันความเสี่ยงค่าเงินด้วยนะครับเอาตรงๆเลยเพราะว่า บางครั้งเราได้กำไรมาอาจจะไม่คุ้มกับค่าเงินซึ่งตอนนี้เราเห็นเลยว่าค่าเงินบาทไทยค่อนข้างสตรองมากถูกไหมครับ จากสามสิบสามบาทกว่าตอนนี้เหลือสามสิบอย่างน้อยก็แบบมีแบบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนึกออกไหมเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราได้ผลตอบแทนจากการลงทุนต่างประเทศ น้อยน้อยกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเราก็เราก็ขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนไปแล้วคราวนี้เวลาเราเราไปเล่นเองเราไปซื้อตรงอ่ะเราคงไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินหรอกมั้ยแล้วเราคงไม่ได้มาเสียเวลาเราถือยาวๆอ่ะเราคงไม่ได้มา นั่ง hedging แล้วก็มาใส่ swap ใส่ forward เพื่อให้ค่าเงินมันเสถียรอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตรงเนี้ยมันมีกองทุนเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้ป้องกันให้เรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเขาก็ป้องกันให้เราแค่ เจ็ดสิบห้า เราก็ยังต้องรับความเสี่ยงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็สะดวกแต่มันก็แลกกับค่าฟรี คือผมคิดว่าทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียเหมือนการลงทุนนะทุกๆอย่างเนี่ยเวลาเวลาเราฟังก็ดีเนี่ยเรา ถ้าเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าโอ้มันปลอดภัยมากๆเลยนะครับโดยที่ไม่มีความเสี่ยงเลยอ่ะผมคิดว่าอันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นการไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริง ทุกอย่างอ่ะมันมีได้มากกว่าหนึ่งด้านนะครับเหมือนที่บอกว่าอย่างไอ้เรื่องถูกผิดอ่ะบางคนมองถูกก็ได้บางคนมองผิดก็ได้คือมันแตกต่างกันนะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็จำเป็นต้อง ก่อนลงทุนเนี่ยเราต้องพิจารณาทั้งสองด้านเมื่อเราเห็นสองด้านเราจะรู้สึกเออมั่นใจว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็คิดมาถูกทางแต่ถ้าเราเห็นด้านเดียวเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงนะครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เลยเป็นทางเลือกแต่ว่าเวลาเราลงทุนจริงๆอ่ะเราลงทุนยังไงครับเราก็รอกราฟเทคนิคนะ ไม่ใช่ว่าจับพลัดจับผลูซื้อเลยอ่าคราวนี้มันก็จะเกิดโอกาสไงครับ ถ้าถ้าเราพูดถึงในในอีกมิติหนึ่ง การที่ค่าเงินบาทไทยแข็งค่าขึ้นทำให้เรามีอำนาจซื้อถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันมีมันมีวิกงวิกฤตแล้วมันทำให้ราคาสินทรัพย์พวกนี้ลงไปต่ำผมว่าการที่เราจะตัดสินด้วยความที่เงินบาทไทยเรามีอำนาจซื้อเราไปซื้อของต่างประเทศเราจะซื้อของได้ถูก อ่าแต่เพียงแค่ว่า มันก็จะมีความเสี่ยงคือบางครั้งเราซื้อด้วยอำนาจเงินเราแข็งแล้วแต่ปรากฏว่าไอ้สินทรัพย์ที่เราซื้อมันอยู่ในรูปแบบของสกุลเงินอื่นและสกุลเงินนี้มันอ่อนค่ามากๆอยู่ มันเราอาจจะขาดทุนค่าค่าเงินซ้ำไปอีกนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะลงทุนพวกนี้มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องชั่งใจ ก็ต้องบอกตรงๆว่าคนที่ลงทุนในในในกองทุนเนี้ย เราก็ต้องเชื่อว่าสหรัฐอ่ะ ไม่เจ๊ง ก็อย่างอย่างที่พูดพุธที่แล้วก็คือว่าเรา เราแค่คิดว่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์น่าจะแค่อ่อนค่าแต่ว่า เขาก็ยังคงอยู่เป็นปกติไม่ได้ไม่ได้เจ๊งเราเราไม่เชื่อว่าเขาจะเป็นแบงก์กระดาษหรอกอารมณ์ประมาณนี้นะแต่ถ้าเราเชื่อว่าเขาเป็นแบงก์กระดาษอันนี้เราก็ไม่ควรลงทุนนะ เพราะว่า เออเราก็รับความเสี่ยงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเงินอยู่ดีอะแต่บริษัทพวกนี้เราก็คิดว่ามันก็คงไม่เจ๊งถูกไหมซึ่งมันก็จะสร้างรายได้แล้วก็ เป็นสัดส่วนรายได้ให้กับประเทศเราก็เลยก็จะเข้าใจว่าทำไมสหรัฐถึงต้องทะเลาะกับจีนไงเพราะว่า มันแย่งกันน่ะ มันแย่งกันน่ะเพราะจริงๆมัน มันก็จะมีหุ้นแบบของจีนด้วยอย่างอย่างอย่างไปดูอยู่ในนี้ด้วยนะเออผมหาหาชื่อไม่เจอ อ่ะแต่อันนี้ไงเห็นไหมมีไปดูด้วย พี อี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเท่า เออนะ ก็อารมณ์ประมาณนี้แหละนะครับก็ให้เข้าใจแล้วกันก็มันเป็นทางเลือกนะครับก็ทุกคนก็ลองเอาเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจแต่ว่าการจัดพอร์ตการบริหารความเสี่ยงเนี่ยยังเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าการคาดการณ์นะครับโอเคครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามฝากคำถามไว้นะเป็นคำถามสำหรับธีมวันพุธแล้วกันนะผมก็จะมาตอบคำถามสำหรับธีมวันพุธนะครับ บางคำถามถ้าผมตอบไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะอาจจะไม่ได้ตอบได้ทั้งหมดนะ โอเคนะครับก็จะมีการคัดเลือกบางอันนะครับขึ้นมาตอบโอเคครับไว้เจอกันใหม่พุธหน้านะครับแล้วก็ฝากติดตาม ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็ Subscribe ด้วยนะครับช่วยแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากคลิปวันศุกร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันเรื่องตลาดหุ้นนะครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ